นักเรียนนะคะ นักเรียนเห็นเส้นขอบฟ้าไหม เวลาเราลากทิวทัศน์เราจะเล่นสร้าง เส้นขอบฟ้าก่อน หรือว่าเส้น per อะไรคะ โอเคนะคะ เวลาเราเขียนภาพทิวทัศน์ทุกภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพแนวนอนแนวตั้งนักเรียนจะเห็นเส้น perspective เห็นไหมคะ เขาเรียกเส้นขอบฟ้านะคะ เส้นหลักสายตานะคะ ไม่ว่าจะเป็นภูเขา ต้นไม้น้ำตกเขียนเหมือนกันหมด ไม่ว่าบางทีทิวน้ำตกนะคะ เวลาเราเขียนทิวน้ำตกจะเขียนยากนะคะ มันจะเขียนช่วงล่างเยอะ ฉะนั้นเส้นขอบฟ้าจะอยู่ตรงนี้ ถ้าเป็นน้ำตกอะนะคะ แต่ว่าภาพนี้เส้นขอบฟ้าอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนคะ ใช่ มันจะอยู่กึ่งกลางภาพเลยนักเรียนขีดเส้นลูก จางๆ อย่าขีดเข้ม ถ้าไม่ถนัดเอาไม้บรรทัดตีอะไรไม่เป็นไรอนุญาตนะคะ จริงๆไม่ควรตีนะลูก
งั้นหนูใช้สายตาวัดเลยนะ
ได้แล้วแต่เลย
ก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ต้องลงสีอีกทีนึง เพราะ เนี่ยเห็นป่ะ เห็นยัง
ไปแล้ว
ที่โวยวาย อุ้ย อดิศักดิ์ขึ้นเรียนว่ะ
ครูคะอย่างนี้ได้ไหม
เป็นประวัติศาสตร์ โอเค ได้ค่ะ ทีนี้เรามาเตรียมสีที่ใช้นะคะ
เอาเพื่อนเด็กมาเลยค่ะ
พู่กันใหญ่ระบายท้องฟ้า ได้ โอ้ย ปวดหัว สีฟ้าลงก่อน สีฟ้าลงก่อนนะคะ ผสมสิ นี่ไง นาเลง เดี๋ยว ครูขอเช็คหาสีแป๊บนึง มันมีสีเขียว น้ำตาลใช้สีแดงผสมกับสี ไม่เป็นไร ถ้ามันติดแดงให้เนี่ยใส่สีดำไป สีดำไปนิดนึง สีฟ้า สีฟ้า ชิวๆไล่มันชิวๆนะคะ นี่ไงเหลืองน่ะ นี่มีเหลืองด้วยเห็นไหม เดี๋ยว นี่ไล่ฟ้าลงมาก่อนให้มันจางๆลงเลยแล้วก็มาเหมือนแกไล่สีปกติแล้วแหละแล้วก็มาใส่เหลืองตรงนี้ ไม่ลงนะคะ
ครูคะแป๊บนึงนะคะ
นะคะ
สีม่วงกับสีส้มอะไรนะคะ
เออมันไม่เอากระดาษมา
เขาครูขายไหม
อะไรเลย ตรงไหน สีส้ม ดูไงเป็นสีแดงวะ ก็แกเอาสีนี่มันไปผสมกันด้วยอันนี้มันเริ่มแห้งแล้วจริงๆท้องฟ้าเราต้องทำไม จริงๆเราต้องรีบลงเพราะว่าถ้าไม่ลงถ้าเราไม่รีบลงสีมันจะไม่กระจายแบบนี้ ฮะ กิ้งแบบไหนอะ
ก็แบบนี้ไงคะ
ใช่ใช่แต่ว่าอันนี้มันจะไม่กิ้งเพราะว่าเราจะเติมสีไป เติมสีฟ้า ไม่เหมือนกระดาษอมน้ำอีกแล้วน่ะ
อันเนี้ย
สวย ใครวะ
โอ้ครูค่อยอย่าเพิ่งไปสิคะ
เดี๋ยวกระดาษแห้ง นักเรียน ครึ่งหนึ่งก่อนครึ่งหนึ่งก่อน ครึ่งหนึ่ง นักเรียนเราจะใส่สีน้ำตาลตรงนี้เห็นไหมคะ ในขณะที่กำลังเปียกเนี่ยเห็นไหมคะมันจะมีสีน้ำตาลแทรกตรงที่มันเป็นอะไรคะเงาภูเขาอะลูก นะคะเตรียมเหลืองกับน้ำตาลไว้นะคะ ใส่น้ำตาตรงไหน ตรงไหล่เขานะคะไหล่เขานะคะ ใส่ไปเลย ข้างๆใส่ข้างๆใส่ข้างๆนี่ ถ้านักเรียนระบายเสร็จแล้วนักเรียนไล่ลงมาเลยเดี๋ยวค่อยไล่ก็ได้ว่าอ่ะรอก่อน ถ้ามันไม่ไล่ลงมาสีมันจะไม่ซึมนะคะสีมันจะไม่ซึมแบบนี้นะคะ แล้วก็ไล่สีอะไรสีอะไรลูกสีน้ำเงินสีฟ้าใช่สีฟ้าไล่มาเลย นี่ไงไล่จกจากเหลืองลงมาเลยค่ะเห็นไหมดูบนจอดูบนจอเห็นไหมคะ ใส่เกาะไปด้วยนะคะใส่เกาะง่ายแต้มไปเลยค่ะแต้มไปก่อนนะคะเดี๋ยวมาจัดระเบียบมันอีกทีนึงนะคะแต้มไปก่อนนะคะให้สีมันกระจายแบบนี้ก่อนแบบว่าเป็นเงาเป็นเงานะคะเป็นเงานะคะ
ดูสิดูรอยสิ
แต้มไปก่อนนะคะ ลงไปก่อนมันจะเป็นเงาเดี๋ยวค่อยมาเก็บรายละเอียดอีกทีนึงนะคะ
ดูอ่ะ
ระหว่างสีน้ำกับสีโปสเตอร์อะไรยากกว่ากัน โอเคนักเรียนจะเจอสีน้ำ เนี่ยนักเรียนทุกสีอะสีน้ำต้องใส่สีใช่ค่ะ เนี่ยต้องรีบใส่กระดาษมันแห้งไปแล้ว ไหน สีน้ำเงิน ใช่ใส่เลย
น้ำเงินเข้มเอาน้ำเงินเข้มลง
มันจางหมดแล้วเนี่ย มันย้อยหมดแล้ว
สีนะสีส้มแต่มันจางไปแล้วมันก็เลยดูเหมือนชมพูใช่หรอ ใช่ นะคะเก็บ ค่อยๆขีดเก็บเอานะคะ ขีดนักเรียนขีดอย่าไปขีดทั้งแผ่นนะเดี๋ยวมันจะเป็นแบบว่าสะเก็ดปะแบบสะเก็ดด่าง <laughs> เรียกไงวะนะคะขีดบางจุดพอนะคะจุดที่แบบว่า ริ้วน้ำข้างๆนะคะไม่ต้องขีดทั้งภาพอะลูกค่อยๆเก็บ อย่างเช่นตรงนี้อ่ะค่อยๆเก็บไปนะคะ อย่าเพิ่ง
ถอนหายใจ
ฮะสีน้ำตาลทำเป็นเกาะไงคะเกาะตรงนี้นี่ ครูยังไม่ได้ทำเลยแป๊บนึงสิ นั่งทำให้เพื่อนแกอยู่นี่10ไม่หักไม่หารด้วยจ้า นักเรียนกอย่านักเรียนอย่าทำเป็นแบบว่ากลมๆแบบที่แกทำได้ไหมมันดูเหมือนคนหัวล้านอ่ะ แกทำแบบว่าให้มันเป็นเกาะแบนๆแล้วก็ค่อยเติมทีละนิดนะลูกนะคะ น้ำตาลจ้า น้ำตาลแล้วก็ใส่น้ำตาลไปก่อนเดี๋ยวครูจะมาใส่ดำตรงนี้มันมีสีดำด้วยเห็นไหมคะ น้ำตาลละเลงไปก่อนนะคะระบายเหมือนระบายสีธรรมดาค่ะระบายไปก่อน นะคะแล้วก็มันมีโทนดำนักเรียนใส่ดำมาด้วยค่ะใส่สีดำมาด้วยนะคะตรงนี้เพราะว่ามันเป็นโทนมืดนะคะนี่ใส่มาเลย
Yes. นี่ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมเยอะๆไปเยอะๆไปก่อน
ใบไม้นะคะ ใช้พู่กันเล็กนะคะลูกนะคะนักเรียนถ้ากลัว ตรงที่แบบว่าแต้มไปแล้วมันออกนักเรียนให้ล่างๆไปก่อนเป็นกลุ่มๆอะค่ะเข้าใจป่ะอย่างเช่นมันจะมีใบไม้ที่เป็นกลุ่มไหนคะกลุ่มนี้ให้นักเรียนล่างก้านมาก่อนก็ได้นะคะนี่ล่างมาเลยนะคะ เนาะ เนี่ยลากลงมาเลยให้มันเป็นก้านลงมานะคะ นี่นะคะผู้การลากลงมาเลย ตรงไหนก้านไหนอีกนี่นะคะก้านนี้อีกนักเรียนก็ลากลงมาเลยค่ะนี่ ก้านนี้ต่อนะคะ คือการเขียนใบไม้ที่เป็นใบไม้เนี้ยให้นักเรียนใส่ก้านมาก่อนนักเรียนต้องคิดถึงว่าเอ้ยต้นไม้ต้องเด้งขึ้นจากลำต้นแล้วออกจากก้านอย่างเงี้ยใบนะ คะ คือให้เราลากเป็นก้าน เห็นปะไม่เห็นอีก ลากบนนี้ไง เห็นปะ เห็นก้านยัง ฮะ นี่ไงตรงใบไม้มันจะมีก้านเห็นไหมคะนี่ ก็ตามกิ่งอะค่ะเนี่ยเห็นไหมหนึ่งก้านสองก้านก้านเล็กก้านน้อยฮะ เห็นยังเห็นยัง มาเตือน ไม่มั่วสิ
เดี๋ยวส่งรูปไปให้ก็ได้
ฮะ ใช่ค่ะทีนี้นักเรียนผู้การเบอร์เล็กนะคะ แต้มเป็นใบนะคะใบหนึ่งใบสองนะคะเนี่ยแต้มไปเลยนะคะเห็นไหมค่อยๆแต้มไปนะคะอันนี้ก็แต้ม
อันนี้สีน้ำตาลผสมสีดำใช่ไหมคะ
ใช่สีน้ำตาลผสมดำถ้าตรงไหนมันทึบไปก็ใส่ดำไปเลยก็ได้
ว่าไงวริยา มีอะไรเปล่า
แต่ละคน ไม่ทำ
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่สี อันนี้สีครูถ้าสีโรงเรียนอยู่เก๊ะ ไม่ใช่สี
เข้าใจว่าแบบว่าออกมาตรงนี้ นี่แบบนี้เห็นปะได้แล้วนี่
ทำไมน้อยมากเลยอะ
เหมือนกันเลย เหมือน
เนี่ยพุ่มหายเห็นปะ
เคยทำตามก้านใช่ไหม ใช่ ก้านหรือเงี้ยงเงี้ยงขิงอะ
เนี่ยโค
ไปทำไปอีกนิดเดียวไปจะเสร็จแล้ว ว่าทำไปเสร็จ ไปได้แล้วค่ะนี่ เห็นไหม